ช่วงลดน้ำหนัก ถ้ารับประทานโปรตีนไม่เพียงพออาจอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะต้องใส่ใจเรื่องของปริมาณโปรตีนนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ เราควรจะได้รับโปรตีนปริมาณกรัมโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวของเราอย่างเช่นว่าเราหนัก หกสิบ กิโลกรัมนะคะ อย่างน้อยที่สุดเราจะต้องได้รับโปรตีนอย่างน้อย หกสิบ กรัมต่อวันนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะถ้าสมมติเราอยู่ในภาวะที่ขาดโปรตีนนานๆนะคะ ทางการแพทย์นะคะบอกว่าเป็นภาวะที่อันตรายมากๆ เพราะว่าร่างกายจะไปดึงโปรตีนออกมาจากอวัยวะต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตีนทั้งสิ้นนะคะ จะทำให้อวัยวะนั้นๆนะคะทำงานได้บกพร่องทำงานไม่ดีพอนะคะ เสื่อมการทำงานลงไปนะคะ และโรคที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือโรคหัวใจนะคะ จากการที่ลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนั่นเองค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจนะคะ คือสิ่งที่ทำให้หัวใจยังคงสามารถเต้นบีบตัวทำงานได้ปกตินะคะ เมื่อร่างกายไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อหัวใจแล้วนะคะ การทำงานของหัวใจก็จะแย่ลงโดยที่เจ้าของหัวใจไม่รู้ตัวเลยค่ะ เราเลยมักจะได้ยินข่าวผู้ที่ลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะคะ เกิดภาวะหัวใจวายตาย หัวใจล้มเหลวนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ คนที่หยุดการลดน้ำหนักไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจถูกสูญเสียไปแล้วนะคะ ก็เกิดหัวใจวายตายหลังจากที่หยุดลดน้ำหนักไปแล้วสักพักหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ การลดน้ำหนักจึงไม่ใช่เรื่องของแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความยั่งยืนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกวิธีการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะคะ อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ ต้องหันมาใส่ใจวิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้อง และเรื่องของปริมาณโปรตีนที่เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ